สวัสดีครับ ชาวเมนเอ็มไทย ผมเทรนเนอร์กบชลชาติธนสุดแห่ง True Fitness นะครับ วันนี้เรามาต่อจากคราวที่แล้วนะครับผมในการในหัวข้อเรื่อง การออกกำลังกายหลังจากการปาร์ตี้นะครับผมสำหรับวันนี้เรายังอยู่ในกลุ่มของการดูแลในส่วนของกลุ่ม core body ในกลุ่มและในกลุ่มของหน้าท้องนะครับ เรามีท่าถูกต้องและถูกวิธีนะครับผมที่เป็นท่าใหม่สำหรับวันนี้นะครับ มาให้ดูครับผมเดี๋ยวเราไปที่ เทรนเนอร์เลยครับ ในส่วนของท่านี้นะครับผมวางเข่านะครับผมสี่สิบห้าองศานะครับ เปิดปลายเท้าขึ้นนะครับผมเอนตัวเล็กน้อยนะครับผม พร้อมกับการใช้ในกลุ่มของดัมเบลในอุปกรณ์ของเราวันนี้นะครับผม โดยการบิดตัวนะครับ control หน้าท้องนะครับผมในกลุ่มของหน้าท้องด้านข้างนะครับ บิดตัวไปช้านะครับผม สอง เราทำท่านี้นะครับอย่างน้อยๆสิบถึงสิบห้าครั้งนะครับต่อหนึ่งเซตนะครับเล่นประมาณสามเซตนะครับต่อวันนะครับผมในส่วนนี้นะครับ อีกห้าครั้งนะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอเคครับผมครับผมนี่เป็นสำหรับท่าที่สามครับเดี๋ยวเรามาลองทำพร้อมกันนะครับสักสิบครั้งนะครับผมโอเคครับ โอเคครับ ท่านี้เราก็จะได้ในส่วนของการดูแลในส่วนของหน้าท้องด้านข้างนะครับผมในกลุ่มของคอปบินนะครับผม ครับผมแล้วก็นี่เป็นท่าสำหรับวันนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีนะครับสำหรับที่นี่เมนเอ็มไทย สวัสดีครับ